หากเฮียนบ่จบ ต้องจบจีวิต จิตโศกเศร้า ดับวูบสิ้นหวัง มุ่งเข็มทิศ บ่กึ๊ดหน้าหลัง เครดิตยังพอดีเหลือน้อย เอบีกี่ตั๋วอย่ามัวเศร้าสร้อย ลูกเมียคอยป้อไท้ บ่ได้เงินเดือนจะเอาหยังใจ๊ อย่าปุ๋มไส้ต๋าดำ ดับเบิลซุปเปอร์หน้าน้ำ ทนเอาอายคำ เปื้อหมวกทรงมอง มีผู้ตั้งห่างก๋างปีกสลอง รอฮับปริญญาแผ่นนั้น บทเฮียนบทสอนยังอ่อนเจิงจั๊น ยังรออยู่หั้นแถมใบ ปริญญาจีวิตง่าย ถูไถฮอดป๊น ครอบครัวบัวละมวลแลนายเหย